ยินดีด้วยสำหรับดีลเลอร์ที่ได้รับทุนวงเงิน OD สินค้ามูลค่า 10 ล้านบาท ทำความเข้าใจศึกษาให้ดี และเริ่มต้นชีวิตในการมีธุรกิจ เพื่อที่จะพาท่านและครอบครัวก้าวไปสู่ความสำเร็จและมั่นคง ผลตอบแทนกำไรที่ท่านจะได้รับ 1,334,000 บาท ท่านจะได้สินค้าจำนวนถึง 13,340 กระสอบ เมื่อสินเชื่อในวงเงิน 10 ล้านบาทหมด ทางบริษัทก็พร้อมที่จะส่งมอบวงเงิน OD สินค้าต่อเนื่องให้ท่านโดยไม่มีที่สิ้นสุด สบายใจไม่ต้องใช้ทุน หมดกังวลใจ หมดห่วงไม่ต้องรับผิดชอบ ไม่ต้องชดใช้คืนแทนเกษตรกรผู้ซื้อ สั่งสินค้าได้โดยไม่ต้องวางแผนเรื่องการเงิน ไม่ต้องกังวลว่ามีทุนน้อย ท่านใดไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจ ก็สามารถส่งมอบเป็นอาชีพในการขยายงานได้ อาชีพขยายงาน ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายขยายงาน มอบทุน OD 10 ล้านบาท ได้ผลกำไรตอบแทน 1,334,000 บาท ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายขยายงาน เชิญบุคคลทั่วไปมารับวงเงิน OD สินค้า ได้รับผลตอบแทนในการขยายงาน 266,800 บาท ต่อดีลเลอร์ 1 ราย ดีลเลอร์ 10 ราย ผลตอบแทน 2,668,000 บาท ดีลเลอร์ 100 ราย ผลตอบแทน 26,880,000 บาท นี่คืออาชีพขยายงาน เป็นอาชีพที่มีคุณค่าและเติบโตได้เช่นกัน สามารถเป็นอาชีพหลักได้ หากท่านมุ่งมั่น ท่านจะได้รับความสำเร็จที่ยั่งยืน ขอเชิญทุกท่านที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง มารับทุนร่วมเป็นผู้ขยายงานกับเรา ไม่ว่าท่านประกอบอาชีพอะไร ท่านสามารถทำเป็นอาชีพหลักได้ เพียงบอกต่อขยายงานสู่ผู้ที่สนใจ ท่านก็จะได้รับโอกาสดีๆจากเรา ขอเชิญทุกท่านที่สนใจมาเข้าร่วมรับการเทรน ท่านจะได้รับข้อมูลรายละเอียดและขั้นตอนการทำงาน ได้สร้างความเข้าใจและมีแนวทางในการทำงานเพื่อผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา เติบโตไปด้วยกัน